เชิญเคยเรียน
คุณภาพยนตร์
เรื่อง
ครับ
พี่วานมาสอนเรื่องแรกของคุณ
แรก
ครับ
เป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้น้องแบงค์
แล้วให้คนกลัวผีมาเล่นหนังผี
เออจริงเหรอ
เขาไปหลอกมายังไงโอ้ไม่ใช่
ก็เป็นหนังกุ๊กกูนะครับที่แบงค์อยากเล่นนะครับแล้วแบงค์เป็นคนชอบดูหนังผีอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ได้รับโอกาสดีๆนะครับจากพี่ส้มนะครับให้แบงค์น่ะได้มาเป็นหนึ่งในนักแสดงของเรื่องพี่วรรณมาสอนครับ
ค่ะ อย่างที่บอกว่ากลัวผีต้องมาเล่นหนังผีเราต้องเตรียมตัวมายังไงบ้างแบงค์ขนเครื่องรางของขลังไหม
โอ้
โอ้โหแน่นอนครับเนี่ยเดี๋ยวเอามาที่บ้านมีเท่าไหร่เอามาตั้งหน้ากองถ่ายเลยครับ
อืม
เออ
กลัวจัด
เออ
ก็ ตื่นเต้นครับอยากเปิดกล้องแล้ว
เราเตรียมตัวยังไงบ้างอะกับการทำความเข้าใจกับ character ตัวนี้ของเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะต้องทำความเข้าใจกับบทนิดนึงแล้วก็บทที่แบงค์ได้รับเนี่ยค่อนข้างที่จะท้าทายด้วย อาจจะ เป็นอาจจะไม่ใช่คนปกติหรืออะไรอย่างเงี้ยอุ้ย
อย่า spoil ไม่ได้อย่า
จะ spoil หรือเปล่า
spoil ไม่ได้
ก็ต้องทำความเข้าใจกับบทครับแล้วก็ได้รับโอกาสดีๆขนาดนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องทำผลงานออกมาให้มันเป็นแบบ masterpiece ให้ได้
แอบหวั่นใจไหมเพราะมันเป็นศาสตร์ใหม่สำหรับแบงค์เลยกับการแบบเล่นภาพยนตร์อย่างเงี้ยอืม
ไม่หวั่นครับแต่ว่าเราก็พร้อมพัฒนาตัวเองให้เต็มที่ครับโอกาสมาขนาดนี้แล้วก็ต้องทำให้ดีที่สุดครับ
อืม อืมอ่ะกลัวไหมคะเอออาจจะต้องเจอของจริงนะคุณ
เออเขาส่วนใหญ่เขาจะมีนะ
โอ้ยเอาจริงๆก็ชินนะครับ เพราะว่าเวลาไปแสดงลิเกอ่ะแบงก์ก็ไปตามวัดต่างๆ
อืม
เราไม่รู้นี่ว่าวัดนี้มีเรื่องเล่าอะไรยังไงบ้าง เกิดอะไรขึ้นบ้างบางทีก็มีเจอของจริงแหละประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ค่อนข้างจะชินลิเกนี่ก็คู่กับวัดคู่กับผี
อืม
คู่กับยุง
อ่า
<laughs> ประมาณนั้น
และยังมีนักแสดงอีกหลายคนที่ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยชื่อได้ด้วยตอนนี้คุณ
ไม่ใช่ไม่สามารถเปิดเผยได้ครับคือแบงค์ไม่รู้เลยตอนนี้
แบงค์ก็จะเซอร์ไพรส์ไปพร้อมๆกัน
ใช่ก็เซอร์ไพรส์ไปพร้อมๆกันครับแต่ที่แน่ๆนะครับคือรู้แล้วล่ะว่าศรรามนะครับเป็นหนึ่งนักแสดงเรื่องพี่วรรณมาสอนครับ
แล้วคิวคุณมันได้เหรอคุณศรรามคิวคุณแน่นมากเลยนะ
เออใช่
ได้ครับได้คือยังไงได้ไว้ก่อนติดต่อมาได้ครับ
ได้ก่อน
ผมว่างครับคือเต็มที่เลยคือเราให้เวลาเต็มที่อยู่แล้วอาจจะต้องแบบว่าจัดคิวนิดนึงเพราะว่างานแบงก์มีแสดงทุกคืนก็จริงแต่ว่า บางคืนน่ะเราก็แสดงแบบอยุธยากรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งอาจจะ location ใกล้ๆกัน ประมาณนั้นครับ
ส่วนมากก็เป็นกลางคืนก็แวบไปแวบมาอย่างนี้เหรอครับคุณ
ก็เดี๋ยวนี้ต้องให้เป็นหน้าที่ของ
อาจจะคิว
ใช่ใช่ผู้จัดคิว
จะเริ่มถ่ายกันเมื่อไหร่ยังไงน้องแบงค์
ตรงนี้ยังไม่ทราบเลยครับว่าเริ่มเมื่อไหร่ครับแต่ถ้าเปิดกล้องพรุ่งนี้ก็พร้อมครับ
เอ้
โอ้
ยเธอ
เราพร้อมทุกเมื่อ
ใครเป็นพี่วันน่ะ ใครเล่นเป็นพี่วันบอกด้วยนะครับ
อยากดูใช่ไหมอ่ะ
อย่างช่วงนี้เดินสายงานเยอะมากครับแบงค์
เพราะว่า fever มากเลยตอนนี้คณะเรา
fever มากๆตอนนี้ลิเกแบบกระแสกำลังมามากๆเลยครับโดยเฉพาะในโลกโซเชียลโลกออนไลน์นะครับคนหันมาพูดถึงลิเกมากขึ้นโดยเฉพาะในแอป X อะครับพวกวัยรุ่นที่แบบเป็นติ่งเกาหลีอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เริ่มมีแบบทวิตพูดถึงลิเกมากขึ้นโดยเฉพาะการจองที่ที่จะดูศรรามน้ำเพชรมีแบบกางเต็นท์เนี่ย อะไรนะจองแล้วห้ามย้ายนะคะ ใครย้ายขอให้ไม่ถูกหวย
เออ
คือตอนนี้มันเป็นไวรัลเพราะว่า เขาบอกว่าเมื่อก่อนยังไปตีสี่ตีห้ายังได้แต่ตอนนี้ต้องไปพร้อมกับเวที
ใช่ต้องมาแบบว่าสมมุติมาเล่นพรุ่งนี้ตี 3วันนี้ต้องมาจองเลย ก็คือแบบขนาดนั้นเลยครับ
คือก่อนหน้านี้มันยังไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้สำหรับคณะเราใช่ไหมคะ
ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยครับเพิ่งเกิดช่วงนี้แล้วก็รู้สึกแบบว่าว้าวมากครับ
ใจฟูขนาดไหนที่ทำให้แบบว่าวงการลิเกกลับมาแบบเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่งคุณ
โอ้โหมันแบบมันอธิบายไม่ได้เนี่ยในเรื่องของความรู้สึกอะครับแต่ดูแค่ว่า
อืม
พอภาพที่เราเห็นนะครับแล้วก็กระแสที่แบงค์ได้รับรู้เนี่ยทำให้แบงค์รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความสุขและเราแบบดีใจมากๆเลยที่ได้เกิดมาเป็นพระเอกลิเกอะเกิดมาเพื่อเป็นพระเอกลิเกได้อนุรักษ์ลิเกตรงนี้และตอนนี้คนกำลังหันมาสนใจลิเกมากขึ้นโดยเฉพาะพวกกลุ่มวัยรุ่น
อืม
เอ่อ
เนี่ยยิ่งทำให้เรามั่นใจว่าต่อไปลิเกไม่มีทางหายไปแน่นอน
อืม
และก็จะผลักดันลิเกให้ไปไกลถึงระดับโลกให้ได้
อืมรู้สึกไหมว่าช่วงหลังๆนี้แบบว่าเรื่องของวัฒนธรรมไทยมันค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากไม่ว่าจะเป็นหมอลำลิเกต่างๆเนี่ยกระแสมันค่อนข้างที่จะ fever มากตัวแบงค์รู้สึก
รู้สึกครับรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ย คนเริ่มเห็นคุณค่าเนอะของวัฒนธรรมของทางไทยเรามากขึ้นอย่างหมอลำก็ทางภาคอีสานลิเกก็ทางภาคกลางมโนราก็ภาคใต้ภาคเหนือก็เป็นพวกฟ้อนพวกต่างๆอะไรเงี้ยล้วนแล้วแต่แบบมีคุณค่าและก็สวยงามจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าทุกคนหันมาเห็นคุณค่าช่วยกันบอกต่อ ขอแค่ไม่ดูถูกกันแค่นั้นก็พอแล้วครับเราจะได้ให้ทุกๆอย่างเนี่ยทั้งหมอลำลิเกเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งของประเทศไทยครับ
ตอนนี้คิวยาวไปถึงขนาดไหนแล้วคะ
70ใช่ไหม
ปี 70 ครับ
โอ๊ยตายแล้ว
เออ แล้วคุณมีคิวหนังเหรอ70 อ่ะ
เดี๋ยวจะไปป่วยอีกทีเลยปี 71 ครับ
อ่ะต้องบอกว่าตอนนี้ก็คือมาพร้อมๆกับกระแสของดำดงมันมีผลเยอะไหมแบงค์พูดกันตรงๆว่ามันช่วยผลักดัน
มีผลมากๆเลยโดยเฉพาะในโลกโซเชียลนะคะทำให้สื่อหันมาสนใจลิเกมากขึ้นและก็ดึงวัยรุ่นเนี่ย และคนที่ไม่สนใจลิเกหันมาดูลิเก
อืม
พอมาดูลิเกทีนี้นะครับติดงอมแงมเลย
ยิ่งเรามีลูกอ้อนไง
อะไรนะครับ
ยิ่งเรามีลูกอ้อนไง
เอ๊ะหรือจะเป็นเพราะว่าพระเอกหล่อ
อ่ะ แล้ว
ชมตัวเองไว้ก่อนนะ
เอาจริงๆระหว่างพระเอกกับดำดงตอนนี้แม่ยกใครดังกว่ากันใครดังกว่ากัน
เออ
คือ เราไม่อยากแบบว่าไม่อยากเปรียบเทียบว่าใครดังกว่ากันเพราะว่าดำดงเนี่ยก็คือหนึ่งในนักแสดงของทีมงานศรราม น้ำเพชรนะครับเราก็เรียกว่าช่วยกันผลักดันช่วยกันแบบว่าส่งเสริมแล้วทำให้ลิเกแล้วก็ คณะศรราม น้ำเพชรเนี่ยเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นในโลกของออนไลน์ด้วยครับ
อืม
แต่แบงค์นี่ก็ถูกกลายเป็นป่าดันเบาๆเพราะว่าทำให้ดำดงกลายเป็นแบบปลดหนี้ปลดสินซื้อบ้านอะไรก็ไม่รู้ชีวิตก็พลิกไปเลยอะไร
เออ ใช่
อันนี้เรียกว่าเป็นความโชคดีของตัวดำดงมากกว่าครับเพราะว่าอย่างดำดงเนี่ยก็มาแสดงที่คณะแบงค์เนี่ย8
อย่างเงี้ย
ปีแล้วนะครับและเรื่องนี้เราก็แสดงมานานแล้วตัวดำดงเองก็เล่นเรื่องนี้มา5 ปีแล้วแต่ว่าพอดีว่าแบบมีกระแสเป็นไวรัลในปีนี้พอดีก็เลยเป็นช่วงกอบโกยของเขาด้วย
เอออย่างตัวแบงค์เองนุ่นได้มาพูดคุยบอกความรู้สึกอะไรกับแบงค์เป็นพิเศษในช่วงที่ทำให้กระแสเขาดีขนาดนี้
เราก็แค่พูดคุยกันว่าเฮ้ย มัน มันเกิดอะไรขึ้นนะมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงแล้วแบบก็คุยไปขำไปอ่ะก็เลยบอกว่ามันเป็นแบบนี้แหละโลกโซเชียลถ้ามันเป็นไวรัลมันก็จะเร็วมากเราอ่ะก็ต้องแบบรีบกอบโกยแล้วก็ให้ทุกๆคนที่หันมาดูเราตอนเนี้ยรู้สึกประทับใจและก็ ต้องติดลิเกไปให้ได้เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่เรากำลังจะทำให้แบบลิเกรู้จักในวงกว้างมากขึ้น
เราได้มีแบบมาซื้อของขวัญอะไรให้เป็นแบบคนดันคนปั้นเราไหมคุณ
เออ ป๋าไงป๋าดันไงป๋าดันไง
ไม่มีไม่มีครับยังไม่
เออ
ยังดูอยากได้ไหมฮะดูเหมือนอยากได้ป่ะไม่มีไม่มีครับไม่มี
<laughs> เหมือนอ้อนอยู่นะ ส่วนมากจะเป็นการพูดคุยให้กำลังใจกันมากกว่า
ใช่เป็นการพูดคุยแล้วก็เราก็เหมือนแบบว่าบอกเขาช่วงเนี้ยเป็นช่วงกอบโกยนะมีงานอะไรมาก็ยังไงก็ได้เราไม่ได้ปิดกั้นโอกาสแต่ขออย่างเดียวคืออย่ากระทบงานหลักของเราก็คือการแสดงลิเก
จริงๆตัวนุ่นเองหรือดำดงเองเขามีกังวลเรื่องดราม่าอะไรต่างๆไหมเพราะคนดังมาพร้อมกับดราม่าเสมอ
เออ
ก็มีครับก่อนหน้านี้ที่ยังไม่เป็นกระแสเขาก็เจอดราม่านะ ก็เจอก็ค่อนข้างจะชินกับดราม่าแหละแต่ว่าช่วงนี้พอมีกระแสมากขึ้นดราม่ามันอาจจะแรงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็บอกไปก็อย่าไปสนใจอะไรเลยแล้วก็เชื่อว่าตัวนุ่นเองเขาก็จัดการตัวเองได้
ดราม่าที่เขาเจอคืออะไรที่เขามาปรึกษาเรา
อย่างเช่นแบบดูทำไมไม่เห็นตลกเลยไม่เห็นสนุกเลยคือการจัดการง่ายๆเลยครับถ้าหากว่าคุณดูแล้วคุณไม่ชอบก็แค่ไปดูอย่างอื่นแค่นั้นเองไม่จำเป็นต้องมาแบบว่าพูดอะไรไม่ดีบั่นทอนกันแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าคนที่เขาชอบเขาก็มีครับ
ไม่ตลก อืม
แต่เขาไม่ได้เก็บคำแบบว่าวิพากษ์วิจารณ์มาใส่ใจเลย
ไม่ครับไม่ทุกวันนี้ก็คือนุ่นก็ต้องหาเวลานอน เพราะว่ายังไม่ชินกับการที่ว่าต้องตื่นเช้าไปถ่ายรายการหรือแบบว่าวันหนึ่งต้องเจอ2งานอะไรอย่างเงี้ย
คนดังคนดัง
ใช่ก็อยู่ในช่วงปรับตัวแล้วก็ต้องแบบ บูสต์ร่างกายตอนนี้สภาพเหมือนซอมบี้
เออพองานเยอะมันทำให้
ดำดงเริ่มเหมือนซอมบี้เลย
มันทำให้การทำมันกระทบกับการทำงานไหมฮะแบบว่าแบบอ๋องแบบว่า
เออเบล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 อ
เราอะไรเบอร์อย่างเงี้ยคุณ
อย่าว่าแต่ดำดงเลยบางทีแบงก์ก็เป็น
<laughs>
แบบว่า ออกไปแบบเฮ้ยมันนึกอะไรไม่ออกแบบสมองไม่ทำงานเลยแต่ว่าเราก็ต้องแบบว่า
อืม
energy อะไรเพราะว่าทุกๆคืนนะครับทุกคนเขาก็เฝ้ารออยากจะดูเราเล่นลิเกครับเราก็ต้องทำผลงานด้านหน้าเวทีแบบว่าให้ดีที่สุดเล่นให้เต็มที่สมองจะอ้องแค่ไหนคือแบบว่าไปก่อน ดันทุลังไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ณวันนี้ภูมิใจกับตัวของนุ่นแค่ไหนที่ปลดหนี้ปลดสินสร้างบ้านให้พ่อแม่ได้
แน่นอนครับเราเป็น
อืม
เขาเรียกว่าเป็นหัวผู้นำทีมงานนะครับเห็นลูกน้องแบบว่าได้ ก้าวไปแบบว่ายกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะเราก็รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยเหมาะแล้วเป็นรางวัลชีวิตของนุ่นซึ่งเขาก็เป็นหนึ่งคนที่กตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ก็ถือว่าวันนี้เขาประสบความสำเร็จแล้วแล้วก็ยินดีด้วย
อ่าโอเคขอบคุณนะคะ
insert นิดนึงนะ
แบงค์ถ่ายรูปก่อนนะลูก
ได้เลย